มีของขวัญมาเซอร์ไพรส์เพื่อน เพื่อน love ตัวนี้มากคอยดูนะคอยดูอาการ ไม่ได้เตรียมก่อนด้วย มีของขวัญมาให้
อะไรนะ
มีของขวัญมาให้
อะไรมันต้องแอบแอบซ่อนซ่อนๆ มาก รักมาก ขอบคุณค่ะ รักมากอันนี้ที่สุดไม่ได้ค่ะไม่ขายรู้ว่าให้ฟรีอยู่แล้ว
จ่ายตังค์ด้วย จ่ายตังค์ ทำไมถึง love บอกทุกคนก่อนว่าทำไมถึง love
มันบอกได้เหรอ มันบอกได้ใช่ป่ะเรื่องพวกเนี้ย
ได้ เอาได้ดิ
ดิฉันเป็นคนดื่มไวน์
ดิฉัน
ดิฉัน
ชื่อน้ำค่ะ ชื่อ Water Water
ครู ครูเป็นคนดื่มไวน์แล้วเผอิญว่าทานอันนี้เข้าไปหนึ่งซองก่อนดื่มไวน์พรุ่งนี้เช้าไม่แห้งค่ะ เลิศเด็ด จริง
อันนี้ไม่เคยรู้มาก่อนนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งบอกว่าประจำเดือนใช่ปะยังไง
เออจริงๆเออแล้วก็คือประจำเดือน อายุเราอะ ใช่ไหม
จะเลข 5แล้วค่ะ
กระปิดกระปิดกระปอยมันมาน้อยอะก็ไม่ได้คิดอะไรนะเออมันมาน้อยแล้วทำไงวะให้มันมาเยอะๆอะไรเราก็ไม่รู้อะเนาะ มันก็บวกอาการนี้กินนี้เข้าไปด้วยเลือดทะลักลงมาเลยจ้าของส่งของเสีย กลัวกลัวอะไรรู้ป่ะกลัวมันไม่มีของตอนเนี้ย เออ รู้เรื่องละ ดื่มไวน์ได้
ติดฟัน